มันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ ลม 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 โอ้โห ฟ้าแดงเลย ฟ้าแดงเลย ตอนนี้ลมกำลังเริ่มแรง พัดทุ่งไร่ทุ่งนา มาดูครับ มาดู โอ้โห ต้นข้าวมันจะเหลือไหมงานนี้ <coughs> อัมโบ มาเร็ว มา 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 ลมมาแล้ว เร็ว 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 อัมโบ มาแล้วลม ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มมา เมฆลอยต่ำ แถมมีเมฆสีแดงด้วย ตามหลักแล้วโบราณก็บอกถ้ามีท้องฟ้าสีแดง โดยที่ไม่มีแดดเนี่ยลมมันจะแรง ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะแรงแค่ไหน ก็สังเกตดูปลายไผ่นะครับ ปลายไผ่ ปลายไผ่หน้าเถียงนาเนี่ยนะ โยกแล้ว โยก โอ้โห อัมโบ อัมโบ มาเร็ว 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 ลมมาแล้ว มา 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 โอ้โห ไปเข้าไป เข้าไป ไป ไป ไปเข้าไป รถมา รถมา เข้าไป เบา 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 โอ้โห มอเตอร์ไซค์บิดมาเลย เบา เบา เบาหน่อย เบาหน่อย เบา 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 มันมีวัว มีสัตว์เลี้ยง โอ้โห มันจะรีบไปไหนของมันเนี่ย ลมแรงมากครับ เห็นไหม เมฆ เมฆไหลแล้ว ท้องฟ้าเป็นสีแดงนี่ลมแรงนี่เนี่ย ให้ท้องฟ้าเป็นสีแดงหมดเลย ลม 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 <laughs> ลมแรง ลมแรง เอ้ย ฮะ มานี่ มา หมูปิ้ง มาเร็ว นี่ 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 เร็ว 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 ดมมือ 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 เร็ว เร็ว ดมมือ ดมมือ เอ้ย ชนหน่อย ชนหน่อย ชนหน่อยเร็ว จะเล่นกับหมา จะเล่นกับหมา เอาชนเลย ชนให้พะโล้เลย เอาหัวชนเลย เออ ชนเลย ชนเลย ชน ชน เออ เขาได้เพื่อนเล่นละ อ้าว ใครจะเก่ง ใครจะเก่ง อ้าว พะโล้ ชนเลย พะโล้ ชนไอ้หมูปิ้งเลย พะโล้ไม่เล่นกับมัน ตอนแรกก็ชอบเล่นกับหมา เอาชนเลย เอาหัวดุนเลย เอาหัวดุนเลย หัวดุน หัวดุน อื้อหือ หัวดุนเลย ตัวนี้วัวออกมาข้างทางแล้ว เหลืออีกส่วนใหญ่แต่อยู่ในป่า ตอนนี้ก็กะว่าจะไปออกมาแล้ว มืดแล้ว เดี๋ยวลมฝนมา ทางไปนาเดี๋ยวนี้สบายแล้วครับ ทางไปไร่ไปนา ลาดซีเมนต์หมดตลอดสายตรงสายนี้ แถมมีไฟส่องทางด้วย ตอนนี้เขากำลังติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์ตลอดเส้นทางประมาณ 100 กว่าจุด สว่างไสวไปทั่วท้องทุ่ง เสาไฟโซลาร์เซลล์กำลังติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แต่เหลือแค่เอาแค่แผงไฟแล้วก็หลอดไฟมาติดตั้งแค่นั้นก็ใช้ได้แล้ว จากนี้ไปมืดค่ำมาก็ไม่ต้องกลัวแล้วแถวนี้ มันก็จะสว่างไปหมด เลี้ยงวัว เลี้ยงวัว ไป ไปครับไป มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวจะเก็บวัวก่อนครับ วัวก็ไปเก็บในคอกแล้ว ลมมาแล้ว ทางโน้นก็มืดเลย ท้องฟ้าเป็นสีแดง ตรงนี้ก็เริ่มละ เริ่มมืดมาเลย เริ่มมืดอยู่กอไผ่ โยก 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 โอ้โห ไม่รอดคืนนี้ สงสารแต่ต้นข้าวเนี่ย มันโอนเอนโอนเอนแล้วต้นข้าว ลมมานี่ก็โยกแล้ว ข้าวกำลังเริ่มโยก โดนลมก็เริ่มโยกแล้ว กำลังจะเหลืองแล้วนี่ อีกไม่ถึง 10 วันก็เก็บเกี่ยวแล้ว ฝั่งทางโน้นก็เหลืองแล้ว อันนี้เป็นข้าวเจ้า ข้าวเจ้า 105 โอเคนะครับ ไปเก็บวัวก่อน เดี๋ยวฝนมาแล้ว เก็บวัว เก็บวัว คาดหมาย ไม่ถึง 10 นาที ท้องฟ้าปิดหมดเลย มืดสนิท ตกเรียบร้อย ดีเมื่อกี้ที่เอาวัวเข้าทัน <laughs> วัวมันก็กลัวฝนวิ่งเข้าคอกเรียบร้อย ตอนนี้คงจะตกปกติครับ รินปรอยๆ รินปรอยๆ ไม่มีลมละ โอ้ เมื่อกี้ลมน่ากลัวเลย กลัวต้นข้าวมันจะล้ม สรุปแล้วต้นข้าวก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันใช้ได้ ไม่ล้ม โอเค ต้นข้าวล้มมันเป็นเรื่องเลย ข้าวกำลังเหลืองเลย อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว โอเค